ลูกค้าคนนี้ครับมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนะครับ ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ว่าโดนหลอกโดนต้มต้มตุ๋นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาลงทุนไปหมดไปหลายล้านมากเลยนะครับ ก็ ใจถึงใจครับบอกว่าผมไปดูฟาร์มให้หน่อยว่าเป็นยังไงนะครับเหมือนเขาไม่สั่งซื้อหนูผมสักตัวนะครับ อ่าที่บ้านไผ่นะครับ
ไม่ให้หนูนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ มีสองที่ด้วยกันนะครับ ซึ่ง
โอ้หนูสวยมากครับ ลักษณะ
ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับอ่าวันนี้นะครับ ใจถึงใจนะครับก็คือ มีลูกค้านะครับ ลูกค้านะครับ ท่านหนึ่งนะครับ โทรหาผมตั้งแต่ตีสามนะครับ ตอนเช้าก็โทรมาอีกโทรหลายสายมาก ผมก็เลย ดูว่าให้เขาเป็นใครยังไม่โทรกลับเขาโทรมาอีกตอนช่วงสามโมงเช้าคุยกันนะครับ ก็ลูกค้าคนนี้ครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนะครับ ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ว่าโดนหลอกโดนต้มต้มตุ๋นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาลงทุนไปหมดไปหลายล้านมากเลยนะครับ ก็ ใจถึงใจครับบอกว่าผมไปดูฟาร์มให้หน่อยว่าเป็นยังไงนะครับเหมือนเขาไม่สั่งซื้อหนูผมสักตัวนะครับ อ่าที่บ้านไผ่นะครับ อ่าแต่ว่าคนลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็โทรหาลูกฟาร์มนะครับ จากที่เช็คนะครับ ไม่ได้เช็คหรอกนะครับ คนข้างหลังเขาบอกนะครับ คนข้างหลังนั่งอยู่ข้างหลังครับ คนข้างหลังก็บอกว่าเขาก็โทรหาเขาเหมือนกันนะครับ บอกว่า อ่า เขามีเงินเยอะมากรวยนั่นรวยนี่นะครับ ผมก็ไม่ได้อยากได้เงินเขาเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าไปเขาซื้อผมก็ขายนะครับ <laughs> นะครับ แต่ว่า อยากไปดูครับ เพราะว่าเขาเขารู้สึกเขามีความทุกข์มากตั้งแต่ตั้งแต่คุยกับเขาเขารู้สึกว่าเขาแบบ เขามีความทุกข์มากนะครับเขามีความทุกข์มากเขามีเงินเยอะแต่ไม่รู้เขาไปใช้ทำอะไรเขาไปลงทุนเสียอะไรเยอะแยะมากมายนะเขาก็อยากได้ เขาอยากทำเกษตรสวนผสมนะครับ ผมก็ชอบแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เลยอยากไปดูเขาว่า เอ๊ะเขาเป็นยังไงนะครับเขาจะเป็นยังไงเขาจะต้มตุ๋นผมหรือเปล่านะครับ เขาจะต้มต้มตุ๋นผมไหมผมเลยอัดคลิปไปก่อนไม่ใช่นะครับ คืออยากไปดูให้เห็นกับตานะครับไม่อยากให้คนหลอกเราได้นะครับว่า อ่า เขาเป็นยังไงเนาะ นะครับ ก็คุณเล็กคุณมีความคิดยังไงบ้าง
กำลังอร่อย
ครับ อร่อยกำลังอร่อย
อร่อยครับอร่อย
กำลังอร่อยเฮ้ยพูดกับคุณเนี่ยกำลังอร่อยนะครับ ก็ เราอยากไปดูนะครับว่าเขาเนี่ย จริงหรือเปล่าครับ จริงเหมือนเราจริงหรือเปล่านะครับ เราก็จริงนะครับเนาะก็ไปโดยที่ไม่ได้อะไรสักบาทนะครับ ไปดูฟาร์มให้เฉยๆนี่แหละนะครับ แล้วหนูเขาไม่ได้ซื้อกับผมด้วยแหละ แต่เราอยากไปดูนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับเขาเป็นยังไงเขาขี้โม้กับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมรู้สึกว่า เขาขี้โม้จริงหรือเปล่านะครับ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับนะแต่ถ้าเขามีอ่าปัญหาเรื่องหนูจริงเราก็ไปดูให้จริง ๆ นะครับเนาะวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับถือโอกาสอ่าขับรถไปเที่ยวด้วยแหละนะครับเนาะก็ ลองดูกันนะครับว่าไปถึงจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ระหว่างที่ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาถกมันเกี่ยวกับเรื่องหนูก่อนเนาะอ้าว คุณเล็กโทรศัพท์เข้าผมจะถกเรื่องหนูก่อนนะครับสัก
ฮัลโหล
คำสอง
ครับผม
นะครับ ก็
ครับผมครับ
คอมเมนต์มากันแล้วกันนะครับคอมเมนต์มากันแล้วกันอยากให้เราคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับหนูนะครับคอมเมนต์มากันแล้วกันนะครับ
ครับผมครับผม
อ่า ตอนนี้มาคุยเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ ครับผมได้
อ๋อรอคุณเล็กเขาไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
เอาว่าไง
เอาอุตส่าห์สิฟังเบาบ่ถอก
อ่า โอเคนะครับ ก็ ใครอยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันเกี่ยวกับหนูครับว่า เอ๊ะเด็กน้อยสองคนนี้มันทำอะไรมันไปส่งหนูมันไปเที่ยวเยอะแยะมากมายมันเป็นยังไงหนูว่าเป็นยังไง ตอนนี้สถานการณ์หนูเป็นยังไงเนาะมาเล่าเรื่องนี้ดีกว่าครับ เอ่อ ตอนนี้ครับลูกฟาร์มนะครับลูกฟาร์มหรือคนที่ซื้อหนูนะครับ คนที่ซื้อหนูเนาะ ส่วนใหญ่ทุกคนมาถึงฟาร์มผมนะครับเขาจะถามคำเดียวเลยครับ เลี้ยงแล้วจะขายที่ไหน นะครับเลี้ยงแล้วจะขายที่ไหนนะครับคำตอบนี้ผมให้คุณเล็กตอบก่อนครับ
ว้าว
คุณเล็กครับเลี้ยงหนูแล้วขายขายที่ไหนครับ
ขายให้ผมเนี่ย
<laughs> คุณตอบสั้นเกินเนาะโอ
เอา
้
แล้วขายไหนไม่มีที่ขายกับใครกับผมยังไง
ผม อ๋อโอเคครับ คำตอบแบบสั้นมากอารมณ์เสียนะครับเลี้ยงแล้วขายที่ไหนครับกับผมครับ ก็ ก็เป็นเรื่องจริง จริง ๆ นะครับ การเลี้ยงหนูนะครับ เริ่มต้นที่เราจะไปซื้อหนูที่ฟาร์มไหนนะครับ หรือนะครับจะลงทุนทำอะไรนะครับ เราต้องศึกษาก่อนอันนี้เป็น เป็นเป็นเรื่อง basic เนาะ basic ที่ทุกคนนะครับ จะทำอะไรต้องต้องศึกษาก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่า อยากเลี้ยงหนูแต่ก็ไม่กล้าลงทุนครับ ไปซื้อหนูป่ามาเลี้ยงครับ ก็บางคนก็ใช้เวลาเป็นปีนี่หลายคนแล้วครับมาหาผมว่า อ่าเข้าใจครับเข้าใจว่า ว่าไม่อยากลงทุนเยอะนะครับ อยากอยากลงทุนน้อยๆแต่อยากได้กำไรเยอะ ผมเคยบอกแล้วครับว่าเหตุและผลมันไม่ได้ไปด้วยกันนะครับ คืออะไรที่ได้ไม่ง่ายๆหรืออะไรที่ลงทุนถูกๆมันมันมันไม่ใช่ของดีครับ ของดีของฟรีของถูก ไม่ส่วนใหญ่อาจจะไม่ดีเสมอไปนะครับนะครับ มีครับของฟรีของดีของถูกในโลกมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีมีครับ แต่ว่า มันไม่ใช่ทุกอย่างเสมอไปครับไม่ใช่เรื่องหนูหนูถ้าเราเริ่มต้นคิดจะเลี้ยงหนู แล้วบอกเอ้ยหนูเนี่ย ผมการันตีว่าหนูไปซื้อที่ไหนก็ได้ครับ ทุกพื้นที่ทุกบ้านทุกเมืองอำเภอมีหนูครับ แต่ถามว่าไปซื้อหนูที่ใครแล้ว เราจะขายที่ไหนนะครับ ถ้าใครไปซื้อหนูกับฟาร์มอื่นๆก็ลองเช็คดูว่าโอเค ถ้าผมซื้อจากคุณไป คุณรับซื้อหนูผมคืนไหมถ้าบอกว่ารับซื้อเหมือนอเล็กโอเค เราสามารถลงทุนได้ อันนี้โอเคนะครับ ผมโอเคเลยว่าโอเค อย่างน้อยเราก็มีตลาดรองรับเราอยู่ว่าเราซื้อหนูไปแล้วเราเลี้ยง เราจะขายที่ไหน แต่ถ้าคุณซื้อหนูแล้วเนี่ย เราคุณไปทำตลาดเองเนี่ยครับ ผมว่าก็ ก็คิดหนักนิดนึงครับเราต้องคิดดูว่าตลาดของเราแบบการขายหนูเป็นยังไงการกินหนูเป็นยังไงนะครับการทำตลาดเราทำเป็นไหมอันนี้คือต้องคิดอีกรอบนึงโอเคผมไปไกลแล้วนอกเรื่องแล้วเอาเรื่องนั้นก่อนเรื่องหนูป่าก่อน อ่าการเลี้ยงหนูป่านะครับก็คือทุกคนที่เลี้ยงหนูป่าโทรศัพท์มาอีกแล้ว นะครับให้ให้คุณเล็กก็คุยก่อน
เอ่ออยู่บ้านแทน
ธุรกิจเยอะครับ
ว่าจังได อะ ไอ้แก่นแต่ ไอ้ยาแล้วไปอำเภอ แล้วไปเฮ็ดทะเบียนบ้านไหม ไปกับ
มนตรงไปก็ไปยังหนักบอลูคือกัน
เออหันหน้าไปทางตะวันตกทางตะวันออก
ตะวันตก
หันหน้าเข้าบ้านเจ้านี่ละ เข้าหมู่บ้านนี่ละตอนนี้
ตะวันตกตะวันตก
เออบ่บ่ตรงนั้นเจอโรงเรียนอะไรมันวะ
อ่าโรงเรียนเลี้ยวเลี้ยวขวาครับอยู่สามแยกตอนนี้
อ๋อ จากโรงเรียนให้ให้เลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมาทางตะวันตกเจ็บเลยครับ
อ่าไปฮอดโรงเรียนแล้วเลี้ยวซ้าย
มาทางตะวันตก
ไปโรงเรียนก่อนบ่ไปโรงเรียนกันบ่ครับ
มาบอกเกี่ยวกับโรงเรียนโรงเรียนอยู่ข้างซ้ายมือ
ตรงมา อ่าตอนนี้คือคือผมเข้าทางมิตรภาพเนาะเลี้ยวเข้ามาแล้ว
เออเออโอ้โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถ้าถ้าอยู่ตรงมุตภาพนั่นถ้ามุตภาพเขามาโรงเรียนนั่นให้มาทางซ้ายมือตรงมาอย่างเดียวครับ
ตรงเลย อ่าตรงอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเข้าโรงเรียน
ตรงตรงอย่างเดียวมาทีนี้มาถึงหอกระจายเขาให้ออกซ้ายมือตรงมาจะมาถึงบ้านผมเลยครับ
อ่าตรงไปอย่างเดียวหอยาวถึงหอกระจายข่าวแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เออเลี้ยวซ้ายน่ะตรงมาอย่างเดียวจะจะจะถึงบ้านป่าเล็กเลยบ้านหลังแดงๆที่มามองเห็นนี่แหละ
อ่าแป๊บนึงนะครับ
เออตรงมาเลยตรงมาเลยโอ้เร็วตัวน่ะเร็วเร็ว
ตอนนี้ ตอนนี้ตรงมาตรงมาเห็นบ้านสวยๆติ๊ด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 
เออ
หอกระ
มาหลังแดงๆ
นั่นดิ
หอกระจาย หอกระจายข่าวตอนนี้เห็นอยู่ครับ
หอหอจะกายกายใจเขาให้มาทางซ้ายมือ
โอ้ยพูดเข้าไปไกลๆตอนนี้กำลังเข้าประตู
เออหอ หอหอใจเขามาทางซ้ายมือเลย
ตอนนี้กำลังกำลังเข้าหมู่บ้านเข้าสู่หมู่บ้านทุ่งมนป้ายยังไง
เออนั่นแหละอามาตรงมามาถึงหอกระจายเขา เออสามแยกหอกระจายเขาให้ออกซ้ายมือตรงมาเลย
เลี้ยวขวาแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
อ่าครับผมโอเคโอเค
ไปเจอแล้วเออ
บ้านบ้านหลังในบ้านหลัง
เออตรงมาเลยก็เห็นหลังแดงๆหลังเดียว
โอเคหลังเดียวนะครับโอเคโอเคผมโทรไม่ใหม่ครับ
เอาเลี้ยวซ้ายมือก็เจอ
อ่าโอเค
เออขวามือขวามือ
เอ้ยมีแต่หยาเนี่ยเปีย
ตรงมาขวามือก็เจอ
อ่ากระสันก็คืออีกอีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวเห็นหอกระจายข่าวแล้วครับกำลังสีเลี้ยวแล้ว
เออหอกระจายเขาออกมาซ้ายมือตรงมาอย่างเดียวทีนี้
หอกระจายข่าวซ้ายมือตรงมาอย่างเดียว
ตรงมาอย่างเดียวแล้วก็จะเห็นบ้านตรงมา
สามแยก
จะมองเห็นบ้านแดงๆอยู่สันอยู่นั่นน่ะหัวมุมอ่ะ
เลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายผ่านสี่แยกไปสี่แยกหนึ่งแล้ว
เออ
ติ๊กตอกติ๊ก
ตรงมาอย่างเดียวเจอแล้ว
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ลงไปแล้วเจ้ามาเรียนผ่านหน้าบ้านนี่ครับตรงไหนเด้อ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
นั่นเด
อ๋อเจอ้แล้วครับอ๋อเห็นบ้านหลังคาแดงข้างหน้าบ้านหลังเดียวนะครับ
เออนั่นแหละประตูเหล็กอ่ะ
ประตูเหล็กผมจะเข้าบ้านเจ้าให้ผมเข้าบ่บัดนี้บ้านเจ้าให้เขาผมเข้าบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวจะเปิดประตูเกี่ยวไว้เฉย
บ่
เดี๋ยวผมอยู่ในบ้านอยู่
บ่มีรีโมทติครับเปิดรีโมทเรามาถึงบ้านบ้านนะครับอ่า ลูกค้าแล้วนะครับก็ เดี๋ยว อ๋อดันประตูไปแล้วครับก็เสร็จเลยครับเข้าไปบุกรุกนะครับเปิดประตูบ้านนะครับก็ โอเคบ้านนะครับบ้านสวยมากนะครับบ้านเสียนะครับเป็นบ้านเสียครับบ้านเสียเล็ก ครับแล้วมีลูกมีหมาด้วยครับมีหมาด้วยครับตอนนี้นะครับก็ หน้าบ้านนะครับไม่รู้เขาอยู่ไหนเนาะ เช่นะครับมีหมาด้วยมาต้อนรับแต่คนไม่มาต้อนรับครับตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้ โอเค
ท่านได้มีไม่ปิดสเกิร์ตหรอ
ไม่เกิด
อ๋อ ไม่ทำพังแล้ว
เช่จอดนะครับ
กำลังเปิดให้อากาศถ่ายเท
หนูเป็นหนูเป็นเลยครับ
กำลัง หนูเป็นโรคมันร้อนโพด นี่กำลังสิเตรียมเนี่ยว่าสิสิยาวมาพี่เลย เนี่ย
เจ้าเป็นยังไงครับ
ผมก็ คนเดียวคนเดียวเนาะผมก็ตั้งค่ากลางในกำลังจะเปิดต้นไม้พร้อม
ใส่เสริมเสร็จให้แบบไหน
พร้อมฟาร์มหนูโครงการฟาร์มหนูฟาร์มงัวพร้อม เออที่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 
เยอะแต่ว่ามันก็เคยจับ
ว่าไก่มันนั่นไก่มันเรียน ตัวเมียวะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ฮะ อ๋อเหรอ
ตัวเมียไม่ใช่ไปนี่หรอครับ
บอกตัวผู้ดิโอ้งามอยู่เฮ้ยขึ้นไป
คนคนที่โอเคครับ คนใดอยู่โลกลัวอยู่
อ๋อตัวผู้ดิ
ตัวผู้ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ก็ให้เลยโอ้ตัวตัวหัวใจเนาะ คนเสี้ยนหนูจับหนูเปลี่ยน เออตัวนึงตายคู่กันโอ้แสดงว่า
จะเอาตัวผู้มาใส่ตัวผู้มันกัดกันครับ
แม่น
ตัวผู้มันกัดกันตัวผู้มันกัดกันอยู่แล้วครับมันอยู่ในบ่อเดียวกัน
คิดว่าตัวเมียตัวนี้เป็นตัวเมียสันนี้ตัวทอกันเนี่ยตายกัน
แต่ว่าเคยนี่มันเลยหาย
หนูตีใหญ่เนาะโอ้ตัวผู้ดิ เออโอ้ได้ได้ได้
คน หายคนแต่คือทรงสวยอยู่หางสวยหางยาวเนี่ยลักษณะสวยอยู่ครับแต่คนคนบ่ปานใดแต่ว่าก็โอเคเพราะมันมันมันหายหลายครับคนมันบ่บ่บ่
โอ้เออมันโอ้ตัวผู้โอ้ตัวผู้ตัวผู้กัดกันเขาคิดว่าตัวนี้ตัวเมีย
บ่ครับ
วันนี้เบิดกัดหำกันแม่กัดกกหำเนี่ย
มันกัดเบิดแหละครับกัดทุกหม่องที่มันกัดได้
โอ้ โอ้บัดโอ้ตัวผู้บัดนี้ ระวังระวังเด้อ
ปล่อยมันไป
โอ้ไก่เรียนทั้งหลังคา
ไปจริงๆว่าครับให้มันเท่าแน่ใช่ฉันบ่ให้มัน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  คนโลงตัวนี้บ่ บ่ชื่นนำ คนหลวง
หนูเถาด้วยปะ
หนูเฒ่าครับมันได้อายุเฒ่า
ได้ดิอายุได้ดิ
อายุเฒ่าครับมันหนูมันเฒ่าเลยขนร่วงแต่มันก็ขึ้นมาอยู่ครับเนี่ย
อ๋อ บัดนี้คือ มีหลายเที่ยห้าเที่ยแล้ว บัดนี้จำมาได้ขึ้น
เราต้องเอาใหญ่มันกินครับ มันเดี๋ยวลองบ่ชื่นมันกิน
เฮ็ดเฮ็ดแบบไหน
โอ้ยไปส่งจับก็ได้ครับจับไปลองลอง ลองจับได้ครับหนูเป็นสี่สิบตัว
โอ้หนูมีหลายบ่อยู่บ้านน่ะ
โอ้
กับไผอยู่
เป็นพัน
อยู่นำกัน
บ่ครับอยู่คนละฟาร์มแต่ว่าคือเราร่วมมือกันไหม
ฟาร์มใหญ่ส่ำนี้บ่
ซ้ำๆกันครับได้หนึ่งจักหน่อย แต่ว่าบ่ได้เป็นโรงใหญ่นี่ไปเฮ็ดต่อเถิบหลังบ้านซื่อๆข้างๆบ้าน
ผมสิผมสิเอาเต็มหมด นี่ผมจะนี่พอแล้ว ตอนนี้มันให้มันสร้างมาเฮ็ดหั่นน่ะ
เบี้ยลูกออกครับ
กินลูกแล้วล่ะเขามัดยาอยู่หั่นน่ะว่า
ดอก
เห็นว่าให้นั่นล่ะผมว่าสิลูกออกอยู่เนี่ยทั้งแบบเนี่ย
ตัวให้ หนูตัวผู้ครับ
ตัวตัวผู้ ตัวเดี
ตัวผู้ครับ
ตัวเนี่ย
ครับตัวผู้ครับราคาหำ
โอ้ ยบ่แม่นแล้วแม่แต่ได้เบิ่งแบบ
ไข่หำ นี่ครับไข่หำตัวผู้นี่หำ
โอ
นี่คือตัวผู้ตัว
้ยว่าแม่นหนูแม่
ครับตัวผู้ครับ
อ่า
ตัวผู้ครับ โคตรจะให้ คือให้ซ้ำหนูปลาหนูเจ้าตอนนี้
กับหนูป้าเหรอครับเนี่ยผมซื้อมาคู่ละสี่ร้อย
บ่ครับมันเรื่องเจ้าเรื่องรถแล้วพฤติกรรมมันน่ะควรจะเปลี่ยนนะครับ
แม่นบ่
แม่น
ผมบ่ได้เบิ่ง
แต่เจ้า บ่ได้
อีกอย่างหนึ่งหมากับไก่กับมันแล่นไต่หลังคาเนี่ย
บ่เป็นหยังครับจริงหมาไต หมาไตไก่ไตจะดีให้มันได้คุ้นพฤติกรรมแบบนี้
หนูตัวผู้ที่เนี่ย ผมว่าสิมันออกลูกนี่แหละว่าเนี่ยเห็นว่าท้องแล้วรอคลอดบ่ได้
รอขอดจังได้ตัวผู้เนาะ
เด้
<laughs>
หนูรอคลอดว่าซั่นเนี่ย
ตัวผู้รอขอดจังไดครับตัวผู้ ให้ที่ บ่โอเคครับต้องไปค้างกรงข้างนอกครับ
แม่นบ่อาบน้ำ
ค้างกรงให้มันลึงซื่อๆนี่นะครับ
ครับ ผมเบิดเงินหลายแล้วครับวันนี้มันออกออกกลางคืนสองตัว สองตัวเอาไปว่าเดี๋ยวเห็นตัวเดียว มันมันออกได้เนี่ยแล้วมัน
เจ้าเบิดเงินหลายเจ้าไปหาซื้อแต่หนูถูกบ่ครับคันหนูถูกคุณภาพก็บ่ได้เด้ครับ
ฮะ หนูแพงก็มีผมบ่ฮู้จัก คือจังซี่ผมบ่อั้นดอกเท่าใดผมบ่อั้นผมว่าสิงบไปแสนนึงพุ่นน่ะ
นั่นนะครับ
บัดนี้อัน
มันออกลูกแล้วนะหนูนี่
นี่ออกลูก
ตัวแม่มัน
คือจังซี่ไหม คิดว่าหนูคือหนูแม่ครับเขาบ่รู้ว่าหนูอีหยังเป็นอีหยังเหมือนเขาบ่รู้
แม่นคือใหม่เนาะ
นี่นี่คนนั้นคนทุบทิ่มมาเนี่ยน่ะผมผมซื้อมาห้าพันชุดเนี่ย ชุดนั้นเบิดเบิดหมื่นกว่าบาทนั่นน่ะเอามานั่นน่ะ
จักตัวห้าพัน
เมื่อแม่น ห้าตัวสิบตัวยี่สิบตัวยี่สิบตัวไง ครับผมสิทุบเบิดเลยครับเนี่ยเพราะว่าหนูคือหนู เขาบ่ฮู้ว่าหนูอิหยัง
เพราะ เพราะว่าพฤติกรรมหนูได้เลยเจ้าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมหนูเจ้าเลี้ยงหนูเจ้าต้องใส่ใจกับหนูนะฮะผมบอกบอกบอกตรงๆเนาะ
เออครับผมบ่ใส่ใจอีหลีผมให้ขี้เกียจซื่อ
การ การ การใส่ใจหนูคือ คือคันเลี้ยงหนูเราบ่บ่บ่แตะต้องมันเลยเนี่ย หนูแคะยังไงก็แคะ แฮ่งแต่ปิดให้มันแบบอยู่แบบจั่งซี้แฮ่งแต่แคะเราต้องเปิดให้โล่งครับ ตอนนี้ พับออกหมดเลยให้มันโล่งซื่อๆเนี่ย แค่เอาเอานี่ไปตั้งซื่อๆนี่ครับนี่ตั้งอันเดียวนี่นี่
เอาไป อ๋อครับ
นี่แค่นี้พอบ่ต้องเอาอย่างอื่นตั้งหรือหรือห้องมาเป็นสองอันก็ได้ครับให้มันสูงเพราะว่าคันมันต่ำไปมันสิเคลียร์ขี้เถ้ามาใส่ครับ บัดนี้พอเราให้อาหารหนูนี่ครับวิธีการเฮ็ดให้หนูเชื่องคือ จับหนูทุกวัน การจับหนูทุกวันคือ คือช่วงแรกๆอะครับแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็เชื่องมันเองจับหนูคือแค่จับเนี่ยมันหายสิก็
อันนี้สิเฮ็ดแม่พันธุ์ได้บ่เนี่ย
ได้ครับได้เบิด อันนี้เราแค่อันนี้มันบ่ได้ละอันนี้ตัวนี้เนี่ยคือเราต้องจับหางแต่เนี่ยบ่ได้แล้วมันจับบ่ได้แล้วมันแข็ง
อ๋อครับ
เราต้องจับหางมันขึ้นมาแล้วก็ปล่อยจังซี้ครับคือจั่งผมจับนี่ครับ
อืม
อันนี้ของเจ้านี่อันตรายดีว่ะ
จับไป โอ้ยซ้ำงูเห่า
อันตรายดีว่ะแบบเตะบ่ได้เลยหนูเจ้าอะเบิ่งดู
งูเห่าโอ้ยเขาว่าคุ้นๆนี่ครับนั่นน่ะเขาว่าขนาดหนูคุ้น้เขาเนี่ยน่ะ
โอ ของผมจับลูกได้ทุกตัวครับ
โอ้แม่น
อ่าบ่ได้ลูกป้อนบ่ได้กะลั่นลูกป้อนเลย อันนี้คือพฤติกรรมมันคือคือมันบ่คุ้นคนนะครับมันคือมันบ่รู้จักคนเลยนะ ส่ำหนูป่าหนูป่าในอำเภอ
ครับ มันบ่แม่นว่าผมต้องการหนูถูกครับคือผมว่าหนูคือหนูนั่นแหม แต่เราเราบ่รู้ว่าอิหยังเป็นอิหยัง บ่รู้ เนี่ยอย่างนี้เสียเหรอ
เจ้าจำสิเนาะ
ครับ
เจ้ามาว่างลงเสียแล้วคันสิเจ้าจับบ่ได้ดอก
ขัดตัวใกล้ชิดเออแม่นอยู่ผมบกพร่องตรงนี้ละ
แล้วเจ้าก็ปล่อยมันไปคืนจับคู่มือครับมันก็ชิน
เออแน่ๆๆเลียนไป
ส่ำนี้ แล้วก็นี่ในการใส่เนี่ยเจ้าปิดให้มันทึบพอทึบมันบ่เคยเห็นเจ้ามัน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 แค่ครับเห็นแต่ลูก
ผมขัด อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผมอ้วน
จังซี่มันเห็นคนครับ เฮ็ดจั่งซี้ลูกคันแม่มันแคะลูกก็แคะต่อ
ครับ อ๋อลูกเมียพาแกะอ๋อครับ
คันเจ้าให้จับคู่มือจับคู่มือมันก็เซาแคะ
เนี่ย ห้าเดือน นี่ครับผมเบิ่งเบิ่งคนนี้เนี่ย
อันนี้ห้าเดือน
ครับ
ห้าเดือนซื้อเขามาเลี้ยงห้าเดือนหรือว่าหรือว่า
เขาเขาเอามาเขาบอกว่าห้าเดือน
โอ้ห้าเดือนแล้วตอนนี้
เกิดวันที่สิบเจ็ดกุม
จักจักมื้อแล้ววันนี้
เอามาสิบเจ็ด
จักมื้อแล้วเอาเจ้า
สิบเจ็ดกุมภาวันที่สิบเจ็ดออกมาครับ นี่เดียวโอ้มันเนี่ยจากสองตัวมันมีสามตัวมันมาได้ยังไงเนี่ย
มันมันเป็นไปได้บ่ครับสองตัวมันมีลูกบ่บ่ทันนะมันลูกซ้ำกันว่าแม่นลูกมันดอก
มันมาจังไดน่ะเดี๋ยวนี้มันมันลูกมันล่ะมันมันมันผมว่ามันขโมยเขาเนี่ย
อ๋อ
นี่นี่ห้อยมันมวนนี่นี่ห้อยแทะนี่
เบาเนาะ เจ้าใส่ใส่เรื่อยๆ เจ้าเฮ็ดลำเฮ็ดยากอยู่เดะนี่มันเฮ็ดเฮ็ดยาก
ฮะ
มันมันมันส่งยากอยู่นะครับ
ยากยากอยู่เด้ ยากอยู่เพราะว่าให้สร้างไม่ละเอียด ตัวนี้ แม่ แม่ผมจะเรียกให้ผมแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวแม่ท้องเลยมีนมบ่
ท้องแล้วบ่ อ๋อ
กำลังท้อง ตัวนี้ก็โอเคอาการบ่คือตัวอื่น แบบนี้เราก็จับได้ลูบได้
เออฟาร์มเขา
ระวังระวังมันในข้างหลังจับจับข้างหลังมัน
เออฟาร์มเขา
จับมือมันดื้อ
อ๋อคุณตัวนั้นตัวมาจากโอ้หูคนเนาะ ประตูมาคือหูความบ่ เนี่ย หูจักนิสัยมันเนาะ เอ๊ะบัดนี้เบิ่งตัวนี้มันตัวใดตัวผู้บัดนี้ตัวนี้
ตัวใหญ่ก็มูครับตัวผู้
ตัวนั้นแม่นตัวแม่บ่น่ะ
ตัวแม่ครับ ไปจับเบิ่งก็ได้
เอ๊ะอุปนิสัยคนหูจักนิสัยเรียนรู้กันเนาะเรียนรู้เร็วว่ะ เฮาบ่ให้ความใกล้ชิดซื่อๆเฮาบ่ฮู้จัก
แม่นเจ้าบ่ใกล้ชิดกับมันนี่
เฮาบัดมักสถานการณ์ตัวผู้
นี่เนี่ย หนูหนูสวยเป็นแบบนี้ครับ
ตัวผู้ติ
อ่าตัวผู้หนูสวยเป็นจังซี่ครับนี่หนูสวยคือขนเนี่ยขนต้องเรียบ บางครั้งหนูจับมาบ่สวยหนูบ่สวยมันบ่เป็นเพราะมันมันบ่ได้มันต้องเป็นขนหนา
เออคนหนาติ โอ้งามตัวนี้
ให้จังได๋ก็สวยครับ
ให้ความรู้นิดหน่อยนะ
เออ
เลี้ยงหนูใหม่นะ ใหม่นะครับเลี้ยงนะครับเขาบอกว่าหนูนะครับก็คือหนูเหมือนกันนะครับ
มัน
คอต่อท่อนี่ครับระวังนี่ครับเจ้าต้องให้ไม่ร่อง
กินอาหาร ก็อาหารมันอร่อยก็ให้
มาลองประมาณ
กินนะไม่เกี่ยวนะครับ
นี่ครับประมาณนี้ครับประมาณฝาเป๊ปซี่ครับหรือนี่ประมาณนี้
อาบน้ำ
อ่า
ครับประมาณ
ด้วยนะครับ
เออเออครับ
นี้นี่
หนูที่กินอาหาร
คือหนูออกมาได้แล้วครับให้มันระบายอากาศเพราะว่า
ไม่ดีก็คือ
รอลมเข้าข้างบนระบายอากาศออกมาระเหยมาเนี่ยมันซ่า
อันนี้นะครับ
ช่วงนี้หน้าร้อนเขาเจ้ากระทึบเจ้ากระทึบเขาเนาะลมเข้าอยู่
ทำไมนะครับมันก็
ให้มันลมมันเข้าข้างนี้ได้ได้ประมาณนั้นครับ
ไม่ได้แออัดนะครับแต่
การให้อาหารเจ้าก็นี่ก็โอเคแล้วเข้าต้นเข้าปลายโอเค
ไม่สามารถนะครับในบ่อไม่สามารถที่ว่าลมจะผ่านเข้าไปในบ่อได้นะครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็ ไม่ค่อยระบายอากาศนะครับในบ่อคือในบ่อมันร้อน
ยกครับไม่เขามายกใส่เอากระเบื้องเสร็จกระเบื้องครับมาใส่สามทาง
ในบ่อมันร้อนอยู่แล้วนะครับแล้ว
เอาไปฉลาดใช้ก็ได้เนาะ
หนูมันก็กินอาหารไม่ค่อยดีนะครับ
ได้ครับพาฉลากเองจะดีเองจะสูงนะน้อยนะครับ
เออ
จริงอยู่นะครับที่ว่า
อันนี้หนูตัวเดียวจะเลี้ยงมันสิมีลูกหรือจังไหนเนาะ
เจาะเจาะนะครับ เจาะ
มันออกยังวะมันหนียังวะ
เจาะรูเจาะอะไรนะ
มันหนี เนี่ยเห็นบ่สองตัวด้วยน่ะ
เป็นตะแกรงก็มีนะครับ
นี่อยู่หันนะมั้ง
แต่
เออเนี่ย
ประเด็นก็คือลมไม่สามารถผ่าน
เอาเบิ่งเดี๋ยว
มันหนีไปได้ยังไงเนี่ยเห็นบ่เนี่ยที่เอามาคู่ห้าเดือนตัวแม่สี่เดือน
เข้าตรงนี้ได้นะเพราะว่าลมมันมาด้านข้างนะครับลมมันไม่ได้มาด้านบนนะครับ
หนูเจ้าแต่ละบอไม่งูเห่า
ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับส่วนฝา
ขาดความใกล้ชิด
ขาดความใกล้ชิดครับ
ด้านข้าง
คือ
ทำให้อากาศถ่ายเทแล้วก็โล่งได้นะครับ
เฮาให้อาหารมันทุกมื้ออยู่แล้วเนาะ
เออ
แค่เฮาเสียเวลาประมาณหนึ่งวินาทีในการจับจับหาง
โล่งด้วยนะครับของผมเนี่ยก็ทำแบบนี้นะไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนี้นะครับ
ก็โอเคครับอันนี้เบิ่งผมแตะบ่ได้เลยครับตัวนี้
แต่ของผมนะครับ
โอ้ตัวนี้ตัวผู้ดิ
ข้างบนจะทำฝ้า
แตะบ่ได้แล้วเบิ่งดูครับ
มันตัวผู้บ่เบิ่งให้แหน่
ข้าง หน้าบ่อนะครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้แน่นอนเบิ่งเบิ่งทรงมันบอกเพราะว่า
เจาะนะครับ
ทรงทรงงามอยู่ติ
เจาะ
ว่าตัวผู้มันสิตัวใหญ่ครับลำตัวมันสิเป็นจังซี่ตัวผู้เบิ่งดู
ยกบ่อ บ่อคือต้องสูงครับประมาณนึง
เดี๋ยวผม
นะครับ
โอ้
จับหนูนะครับไม่ใช่ว่า
ตัวผู้ติ
ตัวผู้ครับ
เลี้ยงนะครับเลี้ยงแล้วก็
แบบนี้บ่สวยครับหนูมันหายบ่สวย
ไม่ระบาย แล้วก็ปล่อยไป
อืม
มันไม่ใช่นะครับเราต้องเข้าใจบ้างนะครับต้องดูแลเอาใจใส่ความที่จะ
ขนขนล้นเด้เนาะกำลัง
จับหนูออกใหม่เลยครับเลี้ยงหนู
ถ้าจับแล้วก็ดูไปเองบ้างนะครับไม่ใช่ว่า
ให้มันจับให้
ไม่ให้แค่อาหารแล้วก็ไปนะครับ ไม่งั้นเราจะ
นี่ให้ เอาให้อาหารแล้วก็ไปทุกมื้อ
ช้ากว่าคนอื่นนะครับ
ให้กินแต่ยามแลงมามื้อให้อาหาร
เดี๋ยวผมไปเอาคีมมาผมจะให้เจ้าเบิ่งมันจับไงอันนี้มันทำให้หนูแขะครับหนูโดดออกมามันทำให้หนูแขะ
เออครับนี่
ผมไปเอาคีมก่อนแป๊บ
อืม
ดูกันเกือบทุกบ่อ นะครับแต่ นะครับผมมาใน
นี่เนี่ยนี่
ร้อนนะครับ
อันนี้จักตัวเนี่ยเบิ่งผมเขียนไว้เนี่ยนะ
เรียน มี
สามตัวน่ะเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ย
มาแล้วความร้อน
ตัวเดียวครับ มันโดดได้ครับเนี่ยมันเบา
ว่า ร้อน
อืม
มันเบา
โอ้ว่าท่าน
นี่ครับอันนี้บ่หายเสียบ่หายเนาะงูหายครับปึ๊บปึ๊บมือนี่อันตรายแต่เท่าจำสีไหมครับง่ายๆนะ
เออเออ เอ อเออ
นะครับจับมาง่าย
ร้อยห้าสิบเดียว
บ่อนี้
ๆแม่นครับนี่แค่เนี้ย
ครับ
ไม่สามารถ
อันนี้ตัวแม่ครับ
ผ่านเข้ามาได้นะครับ
ตัวผู้มาใส่ซะ
อ๋อ
ร้อนทั้งวันอะไรประมาณนี้นะครับ
ตัวแม่
เนี่ยเขาคือว่าตัวผู้เนี่ยมันว่าเนี่ยเขาเขากับ
นะครับก็จะหน้าหนาวนี่เอง
ผู้ไหนครับตัวแม่
เขาบ่แม่น
เย็นนะครับ
เนี่ยจะเบิ่ง
ได้นะครับ
ผมไม่เคยเปลี่ยนนั่นเลยเลยเนี่ยโอ้ยหนู
จะเบิ่งเนี่ย ตัวแม่มันมีสองหูนวะครับข้างบนเป็นรูถ่ายข้างล่างเป็นอวัยวะเพศ
เออเนี่ย เออ
คันตัวผู้จะมีแต่อันทะ
นี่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 อยู่จุดนี้บ่เนี่ย
อ่านี่คือตัวแม่
อ๋อ
ถ้าตัวผู้อ่าตัวผู้อ่ะให้ดูเจ้า
เนี่ยเนี่ย
อัปเดตเรื่อยๆ
ผมหูจักเจ้าซ่าคือ ผมหูจักทีหนึ่งทีสามบ่ผมโทรไป
แค่นี้
เพราะว่าที่สามงึดไหล
อ่าล่ะผมผมตื่นขึ้นผมกดกดเอาเบอร์ซื้อหรอก นี่กดเอาเบอร์นี่มันหยังเนี่ยตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับตัวผู้
โอ้ยนึกว่าตัวเมีย โอ้ตัวบ่ยานเลยตัวนี้
นี่คือใส่ขี้เหม็นบางในตรงจำไม่ใส่
อ๋อ
ตัวนี้พ่อให้ครับตัวนี้ เนี่ย
เนี่ยเขาเอามาแล้วเนี่ยแต่ผมผมสั่งมานี่แต่ผมสั่งได้นะครับ
นี่ครับตัวผู้มาชัดเจนปะ มีแต่หำข้างล่างโคโลนวะนะ
โอ้ครับครับอืมอืม ว่ามันผมว่าล้อขอดพอนั้นเนี่ย
รอขอดจังได้ตัวผู้เนาะ จะสิรอขอดยังมาขอดเนาะตัวผู้ไหม
ฮะ ล้อขอดพอเลย
ตัวผู้ครับอันนี้
พ่อใหญ่
เอาเอา
ตัวผู้ครับ
น้อง
มาใส่นี่ใส่นี่ครับเนี่ยใส่นี่ใส่นี่
ได้ได้ได้
ใส่ใส่
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่นี่ใส่นี่โอ้จะได้ดูเงี้ยละบัดเนี่ย โอ้กัดเลยตัวเนี่ย
ครับครับ
ตัวผู้ใส่เจ้าตัวผู้นั่นนะว่าตัวเมียมันกัดกันตายแต่ว่าเป็นตัวเมียกัดตายพอนะ
นี่เอาไปขุนที่หนูมันจะมีหนูอีกครับมีหนูตัวตัวแม่ตัวนึงนั่น
แม่นบ่
เป็นตัวแม่ตัวตัว
เบิ่งให้แน่ครับผมผมก็เบิ่งบ่ออกผมมาท่านเบิ่งเบิ่งบ่เป็นดิ มือใหม่อยู่
เอาตัวผู้ครับ
เอ้า อ๋อมันมาอยู่พี่ ตัวผู้เจ้ เอาใส่น้ำกันได้บ่ตัวผู้ มันสิกัดกัน
อ่ามันมีคูณแล้วครับไปใช้ให้ยังอีก
เออมาใส่นี่นะครับเนี่ยใส่ใส่นี่ใส่นี่ มันมีลูกเลยตัวนี้ได้บ่
อ่าไม่รู้เอาลูกออกไปแบบครับลูกไงไป
ตายไปแล้ว
เอาตัวผู้ไปลูกกัดลูกกัดลูกเขาเลยเนี่ย
มันสิกัดลูก
ไม่ได้ต้อง
อีกเดือนหนึ่ง
ต้องเอา
ตายหมดตายหมด
โอ
ลูกเจ้าอาจจะตาย
้ อันนี้ตัวผู้ที่ครับเนี่ย
ตัวผู้เอาไว้ใส่กับตัวแม่
อ๋อครับ
คันตัวแม่มันมีลูกแยกลูกออกไปแล้ว บัดนี้เจ้าก็ เอาตัวผู้นี่ไปใส่กับตัวแม่วิธีการใส่ใส่จริงๆก็คืออันตรายมันจะกัดกันจังน้อยแต่ว่าคันตัวผู้ใหญ่กว่าคมได้ก็ไม่มีปัญหา คันตัวผู้น้อยกว่าเนี่ยตัวแม่อาจจะกัดตัวผู้ตายได้
อ๋อ
เจ้าต้องเอาใส่กรงครับไปขังสักคืนนึงให้มันขุ่นกินหรืออาบน้ำก็ได้
อืม เอาตัวใดใส่กรง
ขังตัวผู้หรือตัวแม่ก็ได้ครับจริงขังตัวผู้ไว้ขัง
เอาไป เอาจะหา
เอาไปใส่เนี่ยขังกรงแล้วใส่ในนี้น้ำกันคืนนึงตอนสองมาเปิดใส่มันก็จะไม่มีการคู่ไม่มีการกัดกันเพราะว่ามันมีกลิ่นน้ำกัน
อืม ใส่ใส่ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งกรงนี่นี่เลย
ตัวแม่อยู่ข้างนอกกรงตัวผู้อยู่ในกรง
อ่า อ่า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 
คันที่จะเอาผสมกันนะครับวิธีที่แบบว่าให้หนูมันขุนกันเร็วสุดคือเอากรงใส่เอาอาหารใส่กรงจักน้อยก็ได้เอาแตงให้มันกินจักมือนึงคืนเดียวแหละ ตอนสองยังเปิดมามันเพราะว่าใส่มันมันโดดใส่ได้ปุ๊บแต่ว่ามันแบบตัวผู้มันใหญ่กว่าตัวแม่ตัวตัวแม่ย่านกับกับที่อยู่น้ำกันได้
อ่าเออ อ๋อ
บางตัวกัดกันเละคือกัน แต่บางตัวกับแค่คู่กันซื่อๆโดยปกติเราจะนิสัยหนู
อืม เบิ่งเบิ่งตัวนี้นะเขาบอกเนี่ยเอามา เขาออกมาสามตัวกรงเดียวกัน
เพศเมียสามผู้สองครับจับหันคู่สองตัวเลยเนี่ย
เออนั่นแหละเห็นไหม คือเอาใส่กรงมาน่ะ มันจะจับมิดอ่ะ
โอเคประมาณนี้ครับ
แล้วเบิ่งเบิ่งนี่นะครับนี่นี่นี่ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เอาเริ่มต้นใหม่ก่อนเดี๋ยวคอยจัดการระบบไปมันหนูมันไหลแล้วบ่ต้องบ่ต้องซื้อใส่เพิ่มนะครับลงบ่อเพิ่มไปคอยขยับขยายออกนี่
ยังไม่พอก็ดี
แม่นอยู่นี่ก็พอครับก็แค่ยกบ่อยกหยังออกมันแล้ว
อืม
คือหนูมันมีหลายอยู่แล้วบ่ต้องซื้อมาใส่ดอกแต่ว่าต้องรู้รู้จักวิธีรู้จักระบบมันอีหลี
เรียนรู้อีก
เรียนรู้อีกครับบ่แม่นว่าเอาหนูมาหนูมาลงมาลงมาลงซื่อๆ
เรียน แมนแมนแมน คือเขาเนี่ยขึ้นไปเลขหาถึงกินเขาจะตรงเลขหนึ่ง
แม่นครับก็คือบ่นั่นน่ะเฝ้าขึ้นไปสูงโพดก็คือต้องเรียนรู้ให้มันเรียนรู้เข้าใจก่อน
ถูกต้อง อืมอืม
ไปไปเป็นไงมานี่
แมนแมนเขาต้องเรียนเขาต้องคอยทีละก้าว
ขอ แม่นครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้ด้วยยัง